สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ballloon family โอ้โห หายกันไปนานเลย ประมาณโอ้โห ราวๆ4 เดือนได้อะตั้งคลิปสุดท้ายประมาณตั้งแต่ประมาณ เดือนธันวานะ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยคลิปออกมาอีกเลย <laughs> จนปีใหม่อย่างน้อยสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนที่จากไปนะครับผม เพื่อนร่วมอาชีพเราก็จากไปหลายคนอยู่นะ โดนฆาตกรรมมั่งโดนอะไรบ้างก็ เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เราก็ต้อง save ตัวเราเองด้วยนะเราวิ่งรถอาชีพนี้เราก็ต้อง save ตัวเราด้วยว่า เราวิ่งกลางคืนตอนไหนที่ไหนที่เปลี่ยวๆอ่ะที่เราไม่สมควรไปเราก็ไม่ต้องไปนะครับ อย่าไปเห็นแก่เงินมาก เอา ความตัวเราปลอดภัยก่อนดีกว่า โอเค EP นี้ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็น EP สั้นๆ ง่ายๆ คือเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องHigh Season กับ Low season แค่อยากจะมาสอบถามเพื่อนๆที่แบบว่าขับรถอยู่แถวๆเมืองท่องเที่ยวอะครับผม ว่าช่วงนี้ ตอนนี้เพิ่งเดือนนี้เองนะ ประมาณปลายเดือนมีนาเองตอนเนี้ย ที่ผมอัดคลิปนี่คือประมาณวันที่ 25 มีนา แต่ตั้งแต่เดือนมีนามาผมเนี่ยคือ งานเงียบมากเลยอ่ะ เดือนนี้ผมเอาจริงๆผมวิ่งได้ประมาณเดือนนี้นะแต่เราก็ไม่ค่อยได้วิ่งด้วยนะเดือนนี้ แต่รู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าผมวิ่งนะ ผมจะสตาร์ทประมาณสัก ออกจากบ้านประมาณสัก8 โมงราวๆนี้สตาร์ทการวิ่ง8 โมงเข้าบ้านประมาณบ่าย 3:30ขั้นต่ำอย่างน้อยก็ต้องมี 1,500นะครับผม หักค่าน้ำมันแล้วเราก็ต้องเหลือเข้าบ้าน1,000หรือถ้าได้ค่าน้ำอะไรด้วยก็ จะราวๆตก 2,000 ถึงเกือบ 3,000 ยังมีเลยนะ แต่รู้สึกเดือนเนี้ย เงียบมาก ค่าน้ำอะไรก็ไม่ได้เลยกับเขาเลย ก็เลยเราก็อยากจะมาแจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยว่าผมคิดว่านะ low season ปีนี้ อาจจะเงียบมากเลยนะคิดว่า ลูกค้าอาจจะเงียบมาก ก็เลยแจ้งเตือนเพื่อนๆหน่อยแล้วกันว่า เราต้องหาอะไรเสริมบ้าง ช่วงหน้า low เนี่ยครับผม หน้า low นี่ก็จะเริ่มจากประมาณปลายเมษานี่ก็เริ่มแล้วนะ ลูกค้าจะเริ่มน้อยแล้วลูกค้าเนี่ยผมว่าจะทะลักเข้ามาอีกทีก็คือช่วงสงกรานต์ พอหลังจากสงกรานต์ไปเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ความเงียบเหงาแล้วครับเนี่ย <laughs> คราวนี้แหละเพื่อนๆพี่น้องที่แบบว่า มาวิ่งใหม่ๆคราวนี้ เกือบทุก low season นะ ตั้งแต่ที่ผมวิ่งมาพอช่วง low season รถก็จะหายไปเยอะเลยคราวนี้ แล้วก็จะกลับมาอีกทีคือตอน high season ก็คือเพื่อนที่คิดจะสมัครใหม่ตอนนี้ก็ ดูด้วยแล้วกันว่าที่จะมาฝากไว้กับอาชีพนี้ช่วงหน้าโลเนี่ย มันอาจจะ ไม่สมหวังอย่างที่คุณคิดก็ได้นะครับผม ยังไงแล้วก็ มีอาชีพอะไรเราก็ทำไปก่อนแล้วกันช่วงโล <laughs> เอาตรงนี้มันเป็นรายได้เสริมดีกว่าครับผม อันนี้ไม่ได้ว่ามาบอกว่าให้เลิกขับนะ แค่มา แจ้งเตือนกันไว้เฉยเพื่อนให้เผื่อใจกันไว้บ้าง อาจจะ เงียบเหงาเอาการอยู่ นี่ขนาดมีนาเองนะ แต่ผมคิดว่าประมาณปลายมีนาเนี่ยลูกค้าก็น่าจะเข้าอยู่นะ ปลายมีนาเพราะสงกรานต์นี่เมษานี่จะเป็นช่วงสงกรานต์แล้วต่างชาติก็จะมาเล่นสงกรานต์ในไทยเนี่ยแหละ แล้วก็ หลังเมษาเนี่ยแหละผมคิดว่าน่าจะกลับเข้าสู่ความเงียบเหงาคราวนี้ แหละครับตัวใครตัวมันทุกวันนี้ผมก็ถ้าผมออกมาวิ่งก็ บางวันแต่ส่วนมากผมไม่ได้วิ่งกลางคืนนะเห็นพวกกลางคืนที่เขาวิ่งกลางคืนไงเขาบอกว่าก็ได้อยู่นะได้อยู่ประมาณ หลักพันสองพันก็มีนะครับ มีน้าข้างบ้านผมอยู่คนนึงเขาก็วิ่งช่วงกลางคืน เขาก็บอกว่างานเขาก็ดังดีนะหรือจะเป็นเพราะผมคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าวิ่งอยู่ในเมืองท่องเที่ยวอยู่เมืองพัทยาก็เม้นให้ผมดูหน่อยแล้วกันว่ารายได้มันยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> แต่ตอนนี้ของผมนี่โอ้โหรถเยอะมากเมืองพัทยา เต็มไปหมดเลยครับ จอดตรงไหนดูรถโอ้โหมีแต่แบบว่าประกบเรารอบด้านเลยทุกสารทิศ <laughs> ซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมดเลย แล้วก็ลูกค้าน้อยไงก็เลยแบบอาจจะเงียบนิดนึง แต่ถ้าใครงานไม่เงียบงานดีก็เม้นบอกหน่อยนะว่าของผมงานดีผมจะได้ว่าเอ้ย ผมจะได้รู้ตัวว่าเฮ้ยของผมเป็นเพราะอะไรวะ <laughs> โอเคครับผม เรื่องต่อไปคืออะไรวะ จำไม่ได้แล้วไม่มีพล็อตเรื่องอีกแล้ว ก็คือว่าปีนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำคลิปให้มันแบบ หลากหลายหน่อยครับอาจจะไม่ ผมจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับ bolt แล้วนะอาจจะทำเกี่ยว ผมจะตีเป็นแบบว่าวิ่งงานออนไลน์เลยแล้วกันวิ่งรับงานออนไลน์ได้เท่าไหร่จะรวมทุกแอปเลยเราจะไม่เจาะจงเฉพาะแอปไหนแอปหนึ่งแล้ว แต่เราก็จะรวมทุกแอปที่ผมวิ่งเลยแหละครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์เรื่อยๆออกมา ทำจะมีผลิตภัณฑ์ออกมายังไงก็ ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ 2,000 Subscribe นะครับผมขอบคุณมากครับ ทำมา2ปีปีละพันก็ 2,000 10 ปีก็น่าจะถึงหมื่น <laughs> ไอ้เหี้ย ยอดนี่ขึ้นช้ามากเลย <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆหน่อย กดไลค์กด Subscribe ให้เยอะๆหน่อยครับผม เราจะมีคอนเทนต์ต่างๆ ปีนี้ผมสัญญาผมจะทำคลิปเรื่อยๆโหไอ้เหี้ยสัญญามาคือต้นปีแม่งหายไปหมดเลย <laughs> คือต้นปีก็ energy มันหมดครับผม <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ ทาง YouTube แจ้งเตือนมาว่าถ้าคุณไม่ทำถ้าไม่ลงคลิปเนี่ย 6 เดือนนี่ปลิวเลย มันจะแบบว่า งดการจ่ายเงินให้เราไง แต่ช่องเราก็ยังอยู่แหละ แต่แค่จะงดการจ่ายเงิน ก็เลยทำคลิปไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เรื่อยๆ อาจจะมีไลฟ์สดมั่งครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะมีไลฟ์สดครั้งหนึ่ง รอสถานที่เสร็จก่อน รอสถานที่ห้องไลฟ์สดของผมเสร็จเรียบร้อยก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดสอบถามเพื่อนๆคุยกันเรื่องว่า เป็นยังไงบ้างวิ่งมีเหตุการณ์อะไรมาแชร์กันดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายครับผม โอเคครับผม EP นี้เปิดหัวปีแรกนะ ปี 67 เป็น EP แรกของปี 67 ก็พูดคุยกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ เดี๋ยวผมต่อไปผมก็ต้องวิ่งคืนละ เพราะว่าเดี๋ยว เนี่ย low season ละ วิ่งกลางวันอย่างเดียวคงได้เงินน้อย ต้องมากลางคืนแล้ว เดี๋ยวผมจะวิ่งงานช่วง low season ให้ดูว่า วิ่งงาน low season จะได้เงินเท่าไหร่ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ballloon Family ด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ